สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาสอนเทคนิคการทำตัวหนังสือโปร่งใสด้วยโปรแกรม Photoshop นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เปิด ไฟล์เลยนะคะ เพื่อที่จะหารูปภาพพื้นหลังนะคะ ที่เราจะทำเป็นฉากนั่นเอง จากนั้นนะคะเราก็ ไปที่ New ค่ะ ก็ใช้เป็น A4 นะคะ แนวนอน คลิกไปเลย จากนั้นนะคะเราก็ลากรูปภาพของเรานะคะมาใส่ที่หน้ากระดาษนะคะ แล้วก็ทำการ ขยายภาพให้เท่ากับกระดาษ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาที่เครื่องมือเทคค่ะ จากนั้นก็พิมพ์ข้อความที่เราจะ ใส่เข้าไปนะคะ ก็จะพิมพ์ นะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะ ทำให้ตัวหนังสือมีความห่างกันนิดนึง พอมันห่างกันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เปลี่ยน ฟอนต์นะคะ ตามที่เราชอบ พอได้ฟอนต์ที่เราชอบแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว ขอปรับขนาดนิดนึง ปรับขนาดแล้วนะคะ เราก็จะมาที่เครื่องมือ Rectangle นะคะ แล้วก็ทำการลากคลุมตัวหนังสือไปเลย นี้ พอได้แบบนี้แล้วก็เข้ามาที่ Fill นะคะ แล้วก็เลือกพื้นหลังเป็นสีขาว โอเคค่ะ พอได้สีขาวแบบนี้แล้ว พอได้สีขาวแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการลาก layer กรอบนะคะ ลงมา ไว้ข้างล่างเทคนะคะ เปลี่ยนตัวสีตัวหนังสือก่อน เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะ มาที่ Layer Text นะคะ แล้วก็ทำการกด Ctrl ค้างไว้ค่ะ คลิกที่ตัว T นะคะหนึ่งครั้ง จะเห็นว่ามีเส้น selection ขึ้นรอบตัวหนังสือนะคะ จากนั้นกลับมาที่กรอบนะคะ Layer กรอบ แล้วไปที่ Layer ค่ะ จากนั้นเลือกที่ Layer Mask นะคะ แล้วมาที่ Hide Selection ค่ะ คลิกไปหนึ่งที โอเค เราก็จะเห็นไอ้ Layer เกิดขึ้นมาอีก Layer หนึ่งนะคะ จากนั้นทำการปิดตาที่ Layer Text ค่ะ เห็นไหมว่าตัวหนังสือของเรานะคะ มีความโปร่งใสขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ ปรับตัวกรอบแล้วก็ตัวหนังสือให้อยู่ตรงกลางนะคะ โดยการกด ที่ Layer กรอบนะคะ แล้วก็กด Ctrl A ค่ะ ก็จะเกิดเส้น selection ขึ้นรอบรูปนะคะ จากนั้นกดตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้ค่ะ โอเค ตัวหนังสือของเราก็จะอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กด Ctrl D เพื่อจบเส้น selection นะคะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาที่ Drop Shadow นะคะ เพื่อแต่งมิติให้กับตัวกรอบของเรา เราก็เลือกเป็นสีดำนะคะ เลือกเป็นสีดำได้แบบนี้แล้วก็ปรับนะคะ จะปรับเป็น 5 นะคะ นี่ก็จะเป็น 5 ส่วนนี้ก็เป็น 3 โอเคพอได้แบบนี้แล้วก็กดโอเคเลยค่ะ เราก็จะได้ ตัวหนังสือโปร่งใสแบบนี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันก็จบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ